สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน เรามาเตรียมสอบในครั้งที่ 4 แล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นการสอบครั้งที่ 4 อันนี้จะรวบยอดตั้งแต่เรื่องของศักราช เรื่องของการสืบค้นข้อมูล แล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะ ไม่ได้แยกแล้วนะคะ รวมกันในการทำข้อสอบเก็บคะแนนนะคะ นักเรียนในครั้งที่ 4 นั้น การสอบรวมทุกเรื่องที่ครูสอนไปนะคะทำให้ดีนะคะ เพราะการสอบแต่ละครั้งก็แค่ 10 ข้อเองนะทำให้ดีขอให้ทำนะคะ เพราะจากครั้งที่แล้วบางคนยังไม่ได้ทำก็มี ครูพยายามที่จะให้นักเรียนทำนักเรียนคะลองดูคิดดูนักเรียนมีเวลานะอยู่บ้านมีเวลานักเรียนสามารถทำข้อสอบ เพราะข้อสอบไม่เยอะ ถ้านักเรียนมาโรงเรียนจริงๆเนี่ยโอ้โหเยอะนะ30 20-30 ข้อ แต่ทำอยู่ที่บ้านตอนนี้แค่ 10 ข้อ พยายามทำนะคะ นักเรียนช่วยกันทำอย่าปล่อยทิ้งไว้มันเป็นคะแนนของนักเรียนนะ เอามาเป็นคะแนนนะเป็นคะแนนเก็บนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดแล้วมีการสอบได้ในปลายภาคก็นักเรียนก็ต้องมาสอบที่โรงเรียน เพราะว่าถ้าเปิดแล้วมาสอบเลยเงี้ยมันไม่มีเวลาที่จะมาทบทวนอีก แต่นักเรียนสามารถทบทวนได้ก็โดยการดูคลิปย้อนนะคะ ใช้คลิปเก่าๆเอามาฟัง แล้วก็อ่านหนังสือตามไปนะคะทำด้วยตัวเองอย่าให้เป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่นะ นักเรียนต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง นักเรียนอยู่ป.3 แล้วนะ เท่ากับนักเรียนโตแล้วนะคะ อย่าให้คุณพ่อคุณแม่ต้องมาหนักใจว่าฉันทำงานฉันยังต้องมาดูลูกอีก แต่ถ้าเกิดเราตั้งใจแล้วก็ทำด้วยตัวเราเอง คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนนะคะ แต่การชี้แนะนักเรียนก็สามารถถามคุณพ่อคุณแม่บ้างได้นะคะ อะไรที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจถามได้นะคะ แต่ถ้าเธออยู่โรงเรียนเธอก็ถามครูใช่ไหมแต่ตอนนี้เราไม่ได้เรียนที่โรงเรียน เราก็เลยไม่สามารถมาถามกันได้นะคะ แต่นักเรียนสามารถเปิดซ้ำดูทบทวนตั้งแต่เรื่องแรกเลยศักราชจนถึงเรื่องสุดท้ายการตั้งถิ่นฐานขนบธรรมเนียมประเพณีไทย อ่านเยอะๆนะคะ อ่านเยอะๆอย่าลืมหลังจากจบคลิปนี้แล้ว สอบเก็บคะแนนในครั้งที่ 4 ค่ะนะสอบเก็บคะแนนครั้งที่ 4 ทุกเรื่องที่เรียนนะเพราะฉะนั้นอ่านข้อสอบให้ดี อ่านให้ดีนะคะ อ่านแล้วทำนะคะ อ่านแล้วทำ อย่าทิ้งไว้นะ เพราะมันไม่กี่ข้อเองนะ10ข้อเองนะ พยายามทำ เอาละค่ะ เดี๋ยวนักเรียนเริ่มทำนะ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ ขอ bye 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 ก่อนนะคะ แล้วก็ เราจะมาสอบเก็บคะแนนอีก ในครั้งที่ 5 ครั้งต่อไป อ่านหนังสือด้วย ทุกเรื่องแหละ ครั้งที่ 5 ก็เหมือนเดิม ทุกเรื่อง สอบ ทุกเรื่องเหมือนเดิม ครั้งนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ